เนี่ยนะครับ ก็คือเอาหลานมาเพื่อที่จะมาเข้าฮับอิสลาม
ครับ ครับ
ในบ้านนี่ไม่มีใครที่เป็น
ยังยังบ่ในบ้านยังบ่มีใครเป็นอิสลามเลยเนี่ยมีแต่หลานคนเนี้ยเขาทำเองคิดเองมาเป็นเป็นปีละเขาจะอยู่ในห้องปิดเขาก็จะทำของเขาคนเดียว
อิสลามเลย อืม อืม
คือว่าตอนเนี้ยเขาอยากจะมาแต่ว่าปู่ก็ยังบ่มีเวลาที่จะเข้ามา
อืม
อยู่ในจุดนี้คือว่านี่มีโอกาสเข้ามาได้มาส่งหลานเข้ามาอยู่กับหมออาจารย์เพิ่นก็มาแนะนำตัวอยู่ตรงนี้ก็มอบหลานคนเนี้ยอยู่กับตรงนี้ก็คือว่าปู่ก็ดีใจละสักวันเนี่ยหาหลานมาอยู่ปู่ย่าอาจจะโดยมาเพราะว่าตรงนี้ก็คือให้หลานมาก่อนเพราะว่าหลานเนี่ยทุดบ่อยู่ละคือว่าเปิ้นต้องการของเปิ้นคนเดียวเรียนรู้คนเดียวทำทุกสิ่งทุกอย่างในของเปิ้นคนเดียวแต่ติดตรงของเปิ้นพูดบ่ชัดเจนแต่แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยจิตใจหัวอกหัวใจของเปิ้นเนี่ยพร้อมที่มาหมดละเป็นเป็นอิสลามมาเป็นปีๆเห็นหูหมดทุกอย่างทำคนเดียวบ่มีให้ได้สอนอยู่ที่ในบ้านทำโดยโทรศัพท์
ครับ ครับ เป็นอิสลามละเฮียนโฮอิสละหมาดคนเดียว ครับ อืม
ทำโดยกดเอาเรียนรู้เอาในโทรศัพท์หมดเลย
อืม
ตอนนี้ก็เลยว่าได้มามอบให้ทั้ง
คือเขามาเข้ารับอิสลามเนาะ
ศาสนาเฮาเข้ามารับอิสลามอยู่ตรงนี้ก็คือว่าปู่ก็ดีใจละปู่ก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ละก็แล้วว่า
ครับ
ฝากฝังกับท่านไว้พออาจารย์เขาไว้ทุกอย่างถ้าผิดระบุระเบียบจะได้ก็ติดต่อกับปู่กันไว้ก่อน
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเขาจะทำการที่ว่าจะหาห้องเรียนให้น้องก่อนเนี่ยอย่างก่อนเนี่ยเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยทางเฮาเนี่ยจะเอาน้องเข้ารับอิสลามก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ถามว่าแต่ใจเนี่ยบอกกลัวพ้องกาได้ยินข่าวอิสลาม เป็นก่อการร้ายอย่างนี้เนี่ยมัน
อ่าเรื่องนี้แต่ปู่บ่ได้ติดบ่ได้ติดใจเลยเขาว่าอยู่ที่ติดใจของบุคคลที่ว่าคือว่าเขาพร้อมแล้วจะเป็นยังไงมันก็ดีทุกอย่างคือว่าจิตใจของตัวเขาเนี่ยเขาพร้อมมาก็คือว่าดีทุกอย่าง
ครับ ได้อันเดียว
คือว่าเขาบ่มีการที่จะห้ามจะตามกันบ่มีการว่าจะสั่งสอนว่าบ่ต้องจะนั่นจะนี่เปิ้นเนี่ยนั่นนี่เขาบอกบ่ต้องละคือว่าจิตใจคนเฮาที่อยากมาแล้วก็คือมันดีทุกอย่าง
อืม
คนเราจะเนี่ยอย่างถ้าอยากที่เราไปแล้วมันก็คือดีหมด
อืมเนาะวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเขาไปไปอยู่น่านผมไปอยู่กันสองวันก่อน
ถ้าหัวอันก็ฝากมาเนาะ
นั่นแหละครับนั่นก็นั่นได้ไปเจอกันละเนาะ
<laughs> ถ้าหัวก็ฝากกันมาแล้วอายอด
เอออยู่ที่เทศบาลนั่นน่ะ
ครับนั่น
เออ
โอ
เอา
้
ทีนี้เนี่ย ตอนเนี้ยนะครับ คือน้องอยากจะเข้ารับอิสลาม แต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้เข้ารับอิสลามตามตามแบบอย่างตามรูปแบบของทางศาสนาอิสลามเนาะ
ครับ
นะครับ แต่เนื่องว่าน้องเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะให้น้องเนี่ย ปฏิญาณตัวเองอู้เต้าที่เขาอู้ได้เนาะและเดียวเนี่ยจะให้เขียนไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตังปู่เองก็จะได้เป็นพยานตังวันนี้ก็ป้อของน้องก็มาตัว
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องกล่าวคำปฏิญาณตนก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอไมค์นี่กับหนึ่ง
ครับ
นะครับการกล่าวคำปฏิญาณตนเนี่ย เรามั่นใจต้องมั่นใจว่าเราจะเชื่อและศรัทธาแล้วจะเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว นะครับ ดีใจก็ได้เข้ารับอิสลามวันนี้เนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวครูจะนำ กล่าวนะเป็นภาษาอาหรับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นภาษาไทยและเดี๋ยวแหมกำหนึ่งเนี่ยนะครับจะให้น้องเนี่ยเขียนเนาะนะครับซึ่งการกล่าวตรงนี้เนี่ยมันคือการยืนยันด้วยกับหัวใจที่เขาเชื่อและก็ศรัทธาแท้ๆนะครับแล้วเราก็ต้องนำไปสู่การปฏิบัตินะครับเอ่อ อ่ะ อ่านตามครูเนอะนะครับ อัชฮะดู
อากาอู
อัลลา
อังอา
อิลาฮะ
เออาอา
อิลลัลลอฮ์
อิงอังอา
วะอัชฮะดู
วัสอาอูอู
อันนะ
อังอา
มุฮัมมัดัน
อูอังอัง
อับดุฮู
อัสอูอู
วะรอซูลุฮู
อาอิน
วะรอซู
อัสอาอู
ลูฮู
อูอู
ข้าพเจ้า
อูอา
ขอปฏิญาณตนว่า
ออาอิงอังอา
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
เออิงอังอาอิงเอ
ที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้
เอ
ที่ควร
เออัง
แก่การ
เออัง
เคารพ
อาอ
กราบไหว้
อาวาย
นอกจากอัลลอฮ์
อังอาอังอา
และข้าพเจ้า
เออาอา
ขอปฏิญาณตนว่า
เออาอิงอังวา
แท้จริง
เออิง
ท่านนบีมุฮัมมัด
ไอเอเออูอัมอั
เป็นบ่าว
อุอา
และศาสนทูตของพระองค์
อิงอังอังอาอิงอังอาอัง
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปเนี่ยน้องเป็นมุสลิมนะน้องเป็นมุสลิมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราจะ ทำการหาวิธีในเรื่องของการช่วยเหลือน้องในเรื่องของการเรียนต่อไปนะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องที่ได้เปิดโอกาสแล้วก็ได้เห็นถึงความสำคัญนะครับขอบคุณนักๆนะครับแล้วก็ที่ได้พาน้องมานะครับขับรถมาจากจังหวัดน่านเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมาเข้าฮับอิสลาม
ครับ
นะครับตังผมเองเนี่ยในในนามของ คนมุสลิมนี่ก็แล้วกันนะครับในนามของคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็ขอขอบคุณคุณปู่แล้วก็คุณพ่อนะครับนักๆในเรื่องในการที่ไม่ได้ปิดกั้นนะครับในเรื่องของการนับถือศาสนาของน้องนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้บ่าวคนหนึ่งนะครับได้เข้ามาสู่ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่เรานั้นได้ไปนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดน่านที่ผ่านมานะครับแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งส่งนะครับครอบครัวนี้มาเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจกับคนที่ทำงานและก็ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องทุกๆคนนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์